ดีดี้พาไปปักหมุดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ล่าสุดเนี่ยเป็นที่ฮือฮาไม่น้อยเลยนะคะ เมื่อวัดดังที่นี่ค่ะ ไปขุดพบพานทองคำแท้โบราณ อายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีเลยนะคะ ว่าแต่พานทองคำแท้ที่ขุดพบเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนต้องไปดูกันค่ะ นี่คือพานทองคำแท้โบราณนะคะ เนื้อทองคำแท้บริสุทธิ์ที่มีลักษณะเป็นลายกลีบบัวซ้อนกันนะคะคุณผู้ชม หน้าพานกว้าง แปดจุดสี่ เซนติเมตร ความสูงอยู่ที่ ห้าจุดสอง เซนติเมตร ฐานสูง หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร ส่วนฐานล่างขนาดความกว้าง ห้าจุดสาม เซนติเมตร มีน้ำหนักที่ชั่งจากร้านทอง ห้าสิบสองจุดแปดเก้า กรัม ถ้าตีคร่าวๆคุณผู้ชมคะ ก็หนักประมาณ สาม บาทกว่าๆเลยล่ะค่ะ โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นพานที่ใช้ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีเลยค่ะ ถูกขุดพบที่บริเวณวัดโพธารามหรือวัดเหนือ พิกัดอยู่ที่ตำบลพุมเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เราไปเจอนายวรัญยูชูศรีค่ะ เป็นกรรมการวัดโพธารามค่ะ ก็เล่าถึงจังหวะช่วงเวลาที่ไปขุดพบนะคะว่า ตอนนั้นนะคะคุณผู้ชม เป็นช่วงที่นำรถแบ็คโฮเนี่ยมาช่วยขุดปรับพื้นที่หน้าดิน โดยระหว่างที่กำลังขุดดินที่มีความลึกลงไป หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร ก็ไปเจอกับวัตถุชนิดหนึ่งนะ พร้อมพวกเศษแก้วเศษถ้วยที่แตกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็เลยหยิบขึ้นมาล้างทำความสะอาด เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จเนี่ยก็ปรากฏว่าเอ้า นี่คือพานทองนี่นะ ที่น่าจะเป็นของสมัยโบราณ ก็เลยตัดสินใจนำไปให้เจ้าอาวาสวัดท่านดูค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับก่อนหน้านี้นะคะ ที่ทางท่านเจ้าอาวาสวัดเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่า หากขุดหน้าดินบริเวณนี้เนี่ยแล้วไปเจอวัตถุโบราณอะไรเนี่ยก็ขอให้นำขึ้นมา เพราะว่าจะเป็นสิ่งที่แสดงถึงร่องรอยอารยธรรมทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ ด้านนายกิติชินเจริญธรรมหัวหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอำเภอไชยาเนี่ยก็บอกว่าสำหรับพื้นที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นนับเป็นเมืองยุคโบราณในสมัยดึกดำบรรพ์หรือยุคก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ โดยย้อนไปในอดีตคุณผู้ชมค่ะชาวบ้านเนี่ยนะมักจะไปเจอพวกลูกปัดโบราณ หัวนโม เครื่องสังคโลกที่ขุดพบอยู่บ่อยครั้ง ก็เลยต้องการวิงวอนให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันดูแลรักษาทรัพย์สมบัติครั้งก่อนประวัติศาสตร์ของแผ่นดินนะคะ เพื่ออนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาต่อไปค่ะ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะ เมื่อวัดดังที่สุราษฎร์มาขุดพบวัตถุโบราณที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีนั่นก็คือพานทองคำแท้ชิ้นนี้นั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ